สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าสภาวะธรรมของเรานั้นไม่มีอะไร ไม่ได้ดูดี ไม่ได้ดูมีอะไรที่พิเศษมากมาย เราจึงไม่กล้าส่งอารมณ์ เราจะต้องแก้ไขอย่างไร เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาตรัสสอนไว้ว่า จริงๆแล้วเราเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วเราก็ว่าของเราไม่ดี มันก็เป็นการสำคัญมั่นหมายอย่างหนึ่ง เราจะรู้ได้เช่นไร เราจะต้องให้ครูบาอาจารย์พิจารณาว่ามันเป็นอย่างไร ว่าการรู้ของเรามีการพัฒนาหรือไม่ ตรงนี้เราอย่าวิเคราะห์วิจารณ์ตัวเราเองด้วยตัวเรา เพราะเรายังสติปัญญาไม่เพียงพอ ดังนั้นการส่งอารมณ์ก็ส่งไปตามจริง <coughs> เห็นอย่างไรต่อรูปต่อนาม มีสติอย่างไรต่อรูปต่อนาม เราก็เล่าไปตามจริง ไม่ต้องมีอะไรวิเศษมากมาย ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วเราก็สรุปเอาว่าของเราไม่ดี ของเรามันอาจจะดีก็ได้ แต่มันแค่ไม่มีวิธีที่พิสดารในการเล่าออกมาก็เท่านั้นเอง ดังนั้นเราจะต้องเล่าไปตามความจริง ต้องมีความซื่อตรง ต้องไม่มีอัตตาอยากได้หน้า ต้องไม่มีอัตตาอยากเก่งอยากเด่นอะไรทั้งนั้น เอาตามจริงทั้งหมด เราจะได้มีโอกาสที่จะพัฒนาความรู้ของตนเองต่อไป หรือถ้าเกิดเรากำหนดผิดอยู่ ก็ยิ่งไม่ควรอาย ยิ่งต้องเข้าหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ให้ท่านช่วยท้วงทักว่าเราจะต้องกำหนดต่ออย่างไร หรือมีความเห็นอย่างไรกับรูปกับนามนั้นๆ ดังนั้นจะต้องกล้าส่งอารมณ์ ไม่เช่นนั้นเราก็จะเป็นอย่างนี้ไปอีกหลายภพหลายชาติ ก็คือการไม่เข้าหาผู้รู้ การที่ <coughs> อับอาย และห่วงหน้าห่วงตามากกว่าห่วงความรู้และการพัฒนาของตนเอง จึงขอฝากธรรมะคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ ใครมีคำถามที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ก็สามารถส่งคำถามมาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว รูปโปรไฟล์เป็นรูปอัญมณีนะคะ และใครอยากร่วมบุญกับเสด็จพ่อองค์เพชรก็สามารถบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของท่านได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ